ขอความตั้งมั่นในคุณแห่งพระรัตนตรัย จงเพียรเกิดแด่คุณยาย วันนี้คุณยายนารีอุปหาสพร้อมกับลูกกับหลานญาติธรรมพุทธบริษัท วันนี้หนูมีบุญมากนะนี่ เป็นนางฟ้าน้อยๆได้มาใส่บาตรทำบุญกับคุณยาย หลวงพ่อชื่นชมนะ หลวงพ่อยินดีกับการใส่บาตรทำบุญของหนูมาก แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดี ดังนั้นวันนี้คุณยายนะเป็นผู้มีความตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ได้ทำบุญมามาก และลูกหลานก็มีศรัทธาส่งเสริม คุณยายอยากไปทำบุญที่ไหนอย่างไร แม้แต่กับพระอาจารย์ก็เคยพาไปไหว้พระธาตุพนม ใช่ไหมคุณยายจำได้ไหม ไปถึงขอนแก่นสวดมนต์กับหลวงพ่อประสิทธิ์ เป็นบุญยิ่งนัก วันนี้อายุมากแล้ว ไม่พาลตนเอง ไม่พาลคนอื่น แต่จะพาลพบพระนิพพานในองค์พระศาสดาวันนี้ คุณแม่นารี พร้อมกับลูกกับหลานได้มีจิตศรัทธา มีความไม่ประมาทในชีวิต ปรารภเหตุแห่งการทำบุญวันนี้มีพระพุทธรูปผ้าไตร มิได้ทำเลื่อนลอย พระอาจารย์อ่านมาจากพระไตรปิฎก ครูบาอาจารย์หลวงพ่อสมภพท่านก็เทศนา และได้พาโยมพ่อทำมาแล้วต่ออายุได้10 ปี ทำบุญให้คนเป็น มีในพระไตรปิฎก ลูกชายของนายโคคาตนะ แม่กลัวว่าบาปกรรมจะตกถึงลูก เลยให้พรลูกแล้วบอกว่า ลูกไปอยู่อีกเมืองเมืองหนึ่งนะ อย่าอยู่ที่นี่เลย บาปกรรมที่พ่อทำนี่กลัวว่าจะตกถึงลูก เพราะกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ บุญก็มีส่วนด้วยกัน บาปบางอย่าง ครอบครัวเดียวกันก็มีส่วนด้วยกัน แม่รักลูกมาก แก้วตาดวงใจ บอกให้ลูกจากแม่ไปอยู่อีกเมืองเมืองหนึ่ง คือเมืองตักกศิลา ลูกชายเป็นคนดีสีงาม บ้านอยู่ใกล้วัดแต่ไม่ได้ทำบุญ ไปอยู่ร้านทอง ไปเป็นคนงานร้านทอง เป็นคนดีสีงาม มีความเชี่ยวชาญ เจ้าของร้านทองมองเห็นแววว่าคนนี้แหละนะ ซื่อสัตย์ ซื่อตรงจริงใจมั่นคง ยกลูกสาวให้เลย แล้วก็เป็นเจ้าของร้านทองต่อ แล้วก็มีลูกอีก2 คน ลูกเติบโตไปมีครอบมีครัว ย้ายไปอยู่อีกเมืองเมืองหนึ่ง เมืองสาวัตถี ซึ่งเป็นเมืองที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ พระศาสดาทรงประทับอยู่ ทีนี้หลานของนายโคคาต ลูกชายของนายช่างทอง ฟังให้ดีนะ อย่าสับสนนะ ก็เหมือนหลานของยาย2 คนเห็นไหม นางฟ้าน้อยนี่ เป็นคนมีบุญมาเกิด เข้าวัดฟังธรรม ไปฟังเทศจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ฟังเทศแล้วระลึกถึงพ่อคือนายช่างทองน่ะ ลูกชายนายโคคาต มิได้ทำบุญเลย แล้วก็ได้เล่าเรื่องราวของปู่ให้ฟังว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ลูกทั้งสองของนายช่างทองนั้นระลึกถึงพ่อ ไปกราบเรียนถามองค์พระศาสดา ข้าแต่พระผู้เจริญ บิดาของข้าพเจ้าไม่ได้เข้าวัดทำบุญเลย ทำอย่างไรหนอ จึงจะให้พ่อนี่มีบุญขึ้นมาบ้าง ก็ทำบุญสิ พระศาสดาบอกทำบุญให้คนเป็นก็ได้ เราเทศนาให้ฟัง ลูกชายช่างทองทั้งสองคนเกิดด้วยแรงศรัทธาได้กราบอาราธนานิมนต์องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไปรับภัตตาหารที่บ้านและได้ส่งข่าวให้พ่ออยู่เมืองตักกศิลาซึ่งเป็นนายช่างทองน่ะมาทำบุญกับลูกดีใจจะได้เจอลูกนะจะได้เจอหลานด้วยนายช่างทองรีบมา พอมาถึงแล้วในวันกล่าวถวายภัตตาหารเหมือนเมื่อเช้าเหมือนเมื่อกี้นี่ ลูกชายได้ถวายภัตตาหารแล้วอุทิศให้บิดา ภัตตาหารนี้อุทิศมอบให้เพื่อบิดาของข้าพเจ้าซึ่งยังมีชีวิตอยู่ ปกติเราไปทำบุญจะอุทิศให้แต่คนตายใช่ไหมคนนั้นคนนี้ซึ่งจากไปแล้วชื่อนั้นนามสกุลนี้แต่วันนั้น พ่อไม่คิดว่าลูกชายจะ ส่งบุญให้ตนบุญนี้เพื่อบิดาของข้าพเจ้าซึ่งยังมีชีวิตอยู่ด้วยกระแสบุญนั้นเป็นพลังมหาศาลเข้าไปสู่จิตสู่ใจเกิดความปลื้มปีติอิ่มใจขึ้นมา คลานเข้าไปหาองค์พระศาสดา ข้าแต่พระผู้เจริญบุญนี้ให้คนเป็นได้อยู่หรือพระเจ้าข้า บุญนี้ให้คนเป็นได้ด้วยหรือ องค์พระศาสดาได้เห็นอุปนิสัยมีความสงบระงับพอมีบุญขึ้นมาบ้างแล้วก็ได้เทศนาให้ฟังว่า ดูก่อนนะนายช่างทองคนเราเกิดมา มีเกิดมีแก่ มีเจ็บมีตายและเจ้าก็แก่แล้วเหมือนใบไม้เหลืองที่กำลังร่วงหล่นจากต้นกุศลที่จะไปข้างหน้าก็ยังไม่มีระหว่างไปที่สำนักพญายมบุญก็ต้องมีระหว่างทางก็ต้องมีที่พักดังนั้นท่านยังไม่ได้ทำบุญเลยเจ้ายังไม่ได้ทำบุญเลยระลึกถึงตัวเองทีนี้บุญก็ยังไม่มี วันนี้ได้ทำบุญและมีความอิ่มใจปิติจงตั้งสติพิจารณา จงมีความเพียรจงเป็นบัณฑิตละกิเลสให้เพียงดินเสียคือกิเลสปกติมันเนินใช่ไหมจงละกิเลสนั้นให้ราบเรียบเพียงดินเสียตั้งใจฟังธรรมเทศนาแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน เห็นไหมบุญยังไม่เคยทำสักที ลูกทำบุญกับพระคุณเจ้ากับพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์อุทิศให้พ่อเพียงครั้งเดียวเกิดจิตใจอ่อนโยนแล้วฟังเทศนาได้บรรลุพระโสดาบันเช้าวันหลังลูกๆหลานๆได้มนต์พระมาทำบุญให้อีกจุดปักหลักใหญ่วันนี้คุณแม่นารีของเรา ที่ได้มีศรัทธานี้ทำบุญไว้มากกว่านายช่างทองอีก วันนี้เห็นว่าอายุมากแล้ว87ปีใช่ไหมคุณแม่ ก็ยังไม่มีความประมาท มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาปรารถนาจะทำบุญซึ่งเป็นบุญพิเศษ คือบุญให้กับตนเองเรียกว่าชีวภัตตานิ ทานเนี่ยมี3อย่าง1ภัตตาหารทั่วไปใช่ไหมคุณพ่อทายกเวลาเราสังฆทานวัดป่าหนองยาวเวลาเข้าพรรษาวัดนั้นวัดนี้มิได้ระบุจะเป็นภัตตาหารทั่วไป ญาติธรรมที่ไปร่วมงานก็จะอุทิศบุญไปตามสายโลหิตของเรา 2. มตกะภัตตาหารคือภัตสำหรับผู้ที่ตายไปผู้ที่ล่วงลับไปจะเป็นการอุทิศระบุชื่อนามสกุลโดยตรง และประการที่3ชีวภัตตานิคือภัตในวันนี้ชีวภัตตาหารคือภัตตาหารสำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่วันนี้คุณแม่นารีอุปหาสซึ่งยังมีชีวิตอยู่มีความไม่ประมาทในชีวิตได้พาลูกพาหลานถวายทานมีพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรและภัตตาหารอันละเอียดปราณีตใส่บาตรกับพระคุณเจ้า อุทิศให้แก่ตนเองนี่แหละพระอาจารย์ว่าถูกต้องที่สุดเพราะอะไรมีโยมหลายคนได้ ทำบุญอุทิศให้พ่อแม่ที่จากไปแล้วค้างคาใจมาถามพระอาจารย์พระคุณเจ้า ทำบุญให้พ่อให้แม่อุทิศให้แล้วจะได้หรือเปล่า ตอบยากเหมือนกันแล้วทำไมล่ะยังเป็นๆไม่ทำไว้ก่อนเนี่ยคุณยายนี่ไม่ประมาททำขณะนี้เห็นเห็นเนี่ยใส่บาตรด้วยมือเราเองฟังสวดมนต์เองสมาทานศีลเองใช่ไหมคุณแม่ไม่ต้องถามพระอาจารย์เลยแม้แต่ลูกๆหลานๆก็ไม่ต้องถามใช่ไหมว่าได้ไหมอิ่มใจยิ่งนะสุขใจยิ่งนะตั้งแต่พระอาจารย์เดินเข้ามายายบอกว่าอิ่มใจมากปีติมากสุขใจมากนั่นแหละคือบุญ เป็นสัญญาณที่เป็นสุขเป็นนามธรรม ยังไม่ได้ใส่บาตรเลยยายบอกว่าดีใจมากอิ่มใจมากปีติยิ่งนักได้เห็นพระคุณเจ้า ได้ มีลูกมีหลานมาห้อมล้อมและห้อมล้อมด้วยการเตรียมพร้อมที่จะทำบุญอันนั้นแหละคือสัมผัสแล้วบุญเล็กน้อยใส่บาตรทำบุญฟังสวดมนต์ฟังเทศน์อีกวันนี้ให้คุณแม่อิ่มใจมั่นใจเต็มใจว่าบุญนี้เป็นของคุณแม่อย่างแน่นอนและลูกๆหลานๆที่ทำบุญก็เพื่อคุณแม่ให้มีอายุมั่นขวัญยืนดังที่คุณพ่อทายกได้พากล่าวสุขภาพแข็งแรงสุขกายสุขใจอายุมั่นขวัญยืนไม่ได้หมายว่าจะไม่ได้ตายนะแม่จะยืนยาวไปอีกจนครบอายุขัยตามกำหนดและในขณะที่ยืนยาวก็มีโรคเบียดเบียนน้อยมีอาพาธน้อยคือมีเวทนาน้อยยังไงก็แล้วแต่ความตายหนีไม่พ้นแต่ในขณะที่จะไปถึงนั้นเราจะไปด้วยบุญก้าวไปด้วยบุญไปด้วยสติไปด้วยความอิ่มใจความสุขใจ ลูกๆหลานๆก็ไม่ต้องสงสัยทำบุญไปด้วยกันไม่ต้องรอว่าจากไปแล้วอุทิศให้จะถึงแม่หรือเปล่าบุญนี้จะถึงญาติหรือเปล่า นะดังนั้นเราทำเหตุไว้ก่อนเลยวันนี้พระคุณเจ้า มีความอิ่มใจและมีความมั่นใจว่าเจ้าทั้งหลาย ลูกหลานของคุณแม่นารีได้ทำตามพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกทำบุญให้คนเป็นชีวภัตตานิไม่ใช่เฉพาะคุณแม่พุทธบริษัททั้งหลายในวันเกิดแต่งงานใหม่ขึ้นบ้านใหม่เรียนจบใหม่แม้แต่ลูกๆหลานๆเนี่ยตัวเท่านี้นางฟ้าแน่นอนนี่ก็สามารถทำได้ แก่นของบุญนั่นก็คือพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรและก็ภัตตาหาร เพื่อคนเป็นคือชีวภัตตานี้ ลองทำดูสิ ชีวิตหากดีจะดียิ่งขึ้น หากร้ายจะกลายเป็นดี จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ต้องกล้าที่จะทำ และไม่ทำอย่างอื่นคือทำบุญ ทำให้ตัวเอง ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ต้องเชื่อพระคุณเจ้า ยังไม่ต้องเชื่อพระอาจารย์ ขอเจ้าทั้งหลายลองทำดู ลองปฏิบัติดู และทำได้ไม่ยากด้วย วันนี้คุณแม่ทำแบบเรียบง่าย ได้นิมนต์พระคุณเจ้ามารับบิณฑบาต สมาทานศีลสวดมนต์ย่อๆ แล้วฟังธรรมเทศนา ก็จะรับบาตรไปฉันไปพิจารณาที่วัดโดยแบบเรียบง่าย ไม่ได้ยุ่งยากเลย แต่เราคิดว่าถ้าจะนิมนต์พระคุณเจ้ามาที่บ้านต้องเป็นเรื่องใหญ่แล้วทีนี้ต้องบอกชาวบ้านต้องกางเต็นท์ต้องไปค่านั่นค่านี่หายิ่งใหญ่ไพศาล อันนั้นคือแล่นเลยไป คำว่าทางสายกลางนี้ทำไม่ยาก วันนี้ทำบุญแบบเรียบง่าย แล้วก็ได้บุญ สโลแกนของหลวงพ่อประสิทธิ์นะ ได้บุญจริงๆ อิ่มใจ สบายใจ สุขใจ และขอบุญกุศลนี้จงเป็นปฏิการแก่คุณยายเอง ซึ่งมีความปรารถนาจะสร้างบุญสร้างกุศล ให้อิ่มใจในบุญให้บุญรักษา และให้พิจารณาชีวิตนะ เหมือนใบไม้เหลือง ชีวิตนี้น้อยนิด เหมือนพยับแดด จงมีสติอยู่ที่ลมหายใจ ให้บุญนี้เกื้อหนุนจิตใจ และภาวนาดูสังขารความไม่เที่ยง 87 ปี แม่บอกว่าแป๊บเดียว นั่นแหละ คือเวลามันไม่นาน และในความแป๊บเดียวนี้ต้องจากโลกนี้ไป จงมีสติอยู่ที่ลมหายใจนะคุณแม่นะ พิจารณาสังขาร ไปปฏิบัติธรรมหลายที่ได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ จงนำธรรมนั้นมาเพียรกระทำ ด้วยการมีสติอยู่ที่ลมหายใจ พิจารณาถึงร่างกายสังขารความไม่เที่ยง พิจารณาถึงความตายจะได้ไม่กลัว ยังไงเสีย ชีวิตนี้ร่างกายนี้ตายจาก แต่ความดีไม่มีตาย จะอยู่ติดตามดวงจิตตลอดกาลตลอดไป สร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไป เราจะมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะมั่นคงที่สุด เราจะน้อมไปตามองค์พระศาสดาตามพระผู้นิพพาน ดังนั้น จึงขออนุโมทนาให้มีอายุมั่นขวัญยืนสุขกายสุขใจเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชาวพุทธแก่ลูกแก่หลานและขอสาธุการกับลูกหลานที่ส่งเสริมคุณยายปรารถนาจะทำบุญก็มิได้ขัดข้อง ยินดีปรีดาพาคุณยายทำบุญด้วยดี ดังนั้นบุญวันนี้เกิดแก่คุณแม่ญาติธรรมที่ร่วมอนุโมทนาทุกท่านทุกคนทุกตน ให้มีความตั้งมั่นในความดีเจริญทางโลกเจริญทางธรรมสำเร็จทางโลกสำเร็จทางธรรมทุกท่านทุกตนทุกคนจงทุกประการเทอญ
สาธุ